สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ รายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์สำหรับวันนี้ ขอเสนอตอนที่ชื่อว่า ต้องมีสัญชาติเดียว ท่านผู้ชมครับ มาตรา 101/1 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2550 บัญญัติว่า บุคคลผู้มีสิทธิสมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรต้องมีสัญชาติไทยโดยการเกิด ซึ่งว่าไปแล้วก็เป็นเงื่อนไขที่กำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญทุกฉบับก่อนหน้านี้ และก็ไม่เคยมีใครสงสัย ว่าที่ว่าต้องมีสัญชาติไทยโดยการเกิดนั้น หมายถึงต้องมีสัญชาติไทยสัญชาติเดียว หรือว่ามีสัญชาติอื่นด้วยก็ได้ นอกจากไม่เคยมีใครสงสัยแล้ว ในกระบวนการทางกฎหมายซึ่งจะต้องให้ศาลเป็นผู้ตัดสิน ก็ไม่เคยมีเรื่องนี้ฟ้องร้องเข้าสู่การพิจารณาของศาลเลยแม้แต่ครั้งเดียว ที่ว่าไม่เคยมีใครคิด หรือไม่เคยมีการเสนอให้ศาลพิจารณานั้น ก็คงเป็นเพราะว่าไม่เคยมีใครคิดหรอกว่าคนสองสัญชาติจะมีสิทธิสมัครรับเลือกตั้งเป็นสสได้ ลงว่ามีสิทธิสมัครเลือกตั้งเป็นสสได้ก็มีสิทธิ์เป็นนายกรัฐมนตรีได้เพราะรัฐธรรมนูญบังคับไว้ว่า คนที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีได้ต้องเป็นสสเท่านั้น ท่านผู้ชมครับ เรื่องนี้ได้กลายเป็นประเด็นที่ดังกระหึ่มไปทั่ว ก็ตอนที่นายโรเบิร์ตอัมสเตอร์ดัม ทนายความนปช.ที่ยื่นฟ้องอัยการสูงสุด อัยการศาลยุติธรรมระหว่างประเทศขออภัยครับ เพื่อให้มีการไต่สวนนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะในข้อหาก่ออาชญากรรมต่อมนุษยชาติ ในขณะที่นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี โดยนายโรเบิร์ตอัมสเตอร์ดัมเปิดเผยว่าได้ค้นพบเอกสารสำคัญ ที่แสดงว่านายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะซึ่งเกิดที่เมืองนิวคาสเซิลประเทศอังกฤษ ได้ถือสัญชาติอังกฤษด้วย ก็เลยกลายเป็นคนสองสัญชาติ ซึ่งอันที่จริงคนไทยที่ถือสองสัญชาติก็มีอยู่เยอะไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งทางแถบจังหวัดชายแดนภาคใต้ หรือแม้แต่บรรดาไฮโซลูกท่านหลานเธอที่ถูกส่งไปเรียนเมืองนอกตั้งแต่เด็ก หรือไปเกิดที่เมืองนอกก็มีสองสัญชาติกันออกเยอะไป แต่กรณีนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนั้น เป็นถึงนายกรัฐมนตรีซึ่งเป็นผู้นำของประเทศไทย การถือสองสัญชาติในขณะที่ตนเองกำลังดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยอยู่ย่อมไม่ถูกต้องเหมาะสมอย่างแน่นอน ทั้งนี้ไม่ว่าจะมองในทางนิตินัยในทางพฤตินัย หรือแม้แต่จะมองในแง่ของจริยธรรม อย่างไรก็ดี กรณีนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะถือสองสัญชาติ ก็ยังไม่ปรากฏว่ามีการดำเนินการเพื่อให้ศาลรัฐธรรมนูญตัดสินแต่อย่างใด และตราบใดที่ยังไม่มีคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญให้เป็นที่สิ้นสุดเด็ดขาดว่านายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะต้องพ้นจากตำแหน่งสส หรือตำแหน่งนายกรัฐมนตรีในขณะนั้นหรือไม่ เรื่องก็ยังต้องคาราคาซังอึมครึมและเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันต่อไปเรื่อยๆยังไม่มีที่สิ้นสุด ที่ร้ายคือนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ก็ไม่เคยต้องถูกพิสูจน์ว่าตนเป็นคนสองสัญชาติหรือไม่ และถ้าถือสองสัญชาติแล้วจะต้องพ้นจากสสหรือไม่ และเรื่องก็ยังคงจะต้องเป็นที่สงสัยกันอยู่ต่อไปว่า นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะถือสองสัญชาติจริงหรือไม่ และถ้าถือสองสัญชาติจริงนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะได้สละสัญชาติอังกฤษไปแล้วหรือยัง แต่พอนึกดูอีกที การที่ศาลรัฐธรรมนูญยังไม่ได้ตัดสินก็ดีไปอย่าง เพราะถ้าหากศาลรัฐธรรมนูญ เกิดตัดสินว่าคนสองสัญชาติเป็นนายกรัฐมนตรีได้ก็จะยุ่งกันใหญ่ เพราะจะกลายเป็นว่าประเทศไทยมีนายกรัฐมนตรีซึ่งมีอำนาจเหนือคนไทยทั้งประเทศแต่ตัวเองกลับเป็นคนอีกสัญชาติหนึ่งที่ตกอยู่ใต้อำนาจของนายกรัฐมนตรีของประเทศอื่น ด้วยเหตุนี้ ผมจึงมีความเห็นว่าในการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ของสสรที่จะมีขึ้นในอนาคตอันใกล้นี้สสรก็ควรจะระบุเสียให้มันชัดเจนไปเลยว่า บุคคลจะมีสิทธิสมัครรับเลือกตั้งเป็นสส ซึ่งหมายความว่าเขามีสิทธิ์เป็นนายกรัฐมนตรีได้ด้วยนั้น นอกจากจะมีสัญชาติไทยโดยการเกิดแล้ว ยังต้องมีสัญชาติเดียวอีกด้วย ถือเป็นการประกาศศักดิ์ศรีและเกียรติภูมิของประเทศไทยไปในตัว ทั้งนี้โดยผมขอเสนอให้เขียนข้อความอย่างนี้ครับว่า บุคคลผู้มีสิทธิสมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ต้องมีสัญชาติไทยโดยการเกิดแต่เพียงสัญชาติเดียว หรือไม่ก็ระบุไว้ให้รัดกุมยิ่งขึ้นไปอีกก็ได้ว่า บุคคลผู้มีสิทธิสมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรต้อง มีสัญชาติไทยโดยการเกิด แต่บุคคลผู้มีสัญชาติไทยโดยการเกิดซึ่งถือสัญชาติอื่นอยู่ด้วย ต้องสละสัญชาติอื่นมาแล้วเป็นเวลาไม่น้อยกว่า5ปีจึงจะสมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของไทยได้ ซึ่งหมายความว่าบุคคลสองสัญชาติจะสมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรได้ต้องแสดงหลักฐานว่าได้สละสัญชาติอื่นมาแล้วเป็นเวลาไม่น้อยกว่า5ปี ท่านผู้ชมที่เคารพรายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์ในตอนที่ชื่อว่าต้องมีสัญชาติเดียวก็มีเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในตอนต่อไปสวัสดีครับ